วันนี้เสนอตอน ผีไม่มีในโลกเอ้ยตอนที่ 2อะ เร็วหน่อยดิ
อย่าดันสิ
อย่าดันดิเหลี่ยมก็มันกลัวนี่นะ
มันมืดอ่ะ
เอ้ยอะไรวะแวบพักพวก
นั่นน่ะสิ
อะเจ้ย
ปะท่อที่แท้ก็โครงกระดูกปลอมนี่เองอะ
อ้าวเหรองั้นเหรอโอ๊ยโธ่เอ้ย สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวกระผมจะสาธิตวิธีการรำไทยให้ดูนะครับเจิ้งเอ๋ยเป็นยังไงบ้างล่ะออชอยไหม่ละขอรับ
เฮ้ยตลกจังเลยอะ
มีเป็นเบี้ยวๆขอแปลงร่างเป็นมดเขียววีสามอาชี
ฮามาก
สนุกสนุก
ทำอะไรกันเนี่ยดึกๆป่านเนี่ย
จะ ต้อง
มีอะไรกันเหรอทำไมทำหน้าตกใจ
ผีหลอก
ข้างหลังมีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
ข้างหลังอ่ะ
อาจุย พี่หลอกอ่ะช่วยด้วย
เพนก่อนแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าเบียดเด้ช่วยด้วย ผีหลอก โอ้ยเหนื่อยจะตะเพอวิ่งไม่ไหวแล้ว cannot run anymore
พี่ปอก็เหมือนกันนะไม่ไหวแล้ว นั่นอะไรอ่ะ
นั่นมัน impossible อ่ะ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
แต่ว่าห้องนั้นมีผีจริงๆนะ
ใครว่าผีไม่มีในโลกก็เถียงตายเลยแต่ตะเพอว่าอย่าเข้าไปเลยดีกว่านะ Not a good idea อ่ะ
เฮ้ยเราได้คาถาปราบผีมาจากหลวงพ่อจ๋าแล้วล่ะ เราไม่กลัวผีแล้วไปพิสูจน์กันดีกว่า
Oh no เขาจะ go home ไปหา daddy
พี่ปอก็ไม่เอาเหมือนกันนะ
จะก็ไม่เอาน่ากลัวจะตาย
ฉันว่าอย่าเลยนะหนอน
เอาจริงเนี่ย
ไหนไม่มีอะไรเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
เราไม่ได้ตาฝาดนี่นะ
เฮ้ยไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะนี่เอาไปเลย
โอ้โห
ร้อนร้อนร้อนโอ้ยกลัวแล้ว กลัวแล้วโอ้
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ไงล่ะ
จริงแท้แน่นอนที่สุดสุดยอด
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะใจกล้าขนาดนี้น่ะ
ที่พูดเนี่ยไม่ได้โม้นะฉันก็อยู่ด้วยแล้วเมื่อคืนเนี่ย
เฮ้ยบอกแล้วว่าจริงๆแล้วหนอนเนี่ยไม่ใช่คนขี้ขลาดเลยนะ
หนอนนักปราบผีเท่ที่สุดเลย ว่าไงทุกคน
พวกเราขอคารวะ
พวกเราขอคารวะ วันนี้หนอนต้องมาอยู่ข้างเรานะมาเป็นกองหน้าคู่กับพี่ปอเลย
อ้าวแล้วเสียปอจะให้จตุพลไปอยู่ตำแหน่งไหนล่ะ
อ้าว จตุพลก็ต้องไปเล่นเป็นผู้รักษาประตูสิถามได้
ปัดโธ่ให้เบ็คแฮมไปเป็นโกมเนี่ยนะได้ยังไง impossible
เฮ้ยรีบไปเล่นกันดีกว่านะอย่าเสียเวลาเลย
อ่ะ
หนอน นายทำได้ไงอะใจกล้าขนาดนั้นน่ะสอนมั่งเด้
คือว่าเราก็ไม่ได้ใจกล้าอะไรขนาดนั้นหรอกนะ
อ้าวเหรอแล้วเรื่องมันเป็นยังไงอะบอกหน่อยได้มั้ย
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
ศุกร์13ก่อนเกิดเรื่อง
แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ยกลัวก็กลัวเฮ้ย
มีเรื่องกลุ้มใจอะไรอีกแล้วหรือหนอน
เอ้ยสวัสดีครับหลวงพ่อจ๋า คือว่า คืนนี้พวกเพื่อนๆของผมอ่ะเขาชวนกันไปพิสูจน์ว่าที่ห้องสมุดเก่าในโรงเรียนน่ะจะมีผีหรือเปล่าอะครับ
อ๋อเรื่องเด็กที่โดนขังอยู่ในห้องสมุดตอนปิดเทอมน่ะเหรอ
อ้าวหลวงพ่อก็ทราบเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องที่ลือกันมาปากต่อปากนั่นแหละ
แล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะครับหลวงพ่อจ๋า
หลวงพ่อว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระที่สุดเท่าที่หลวงพ่อเคยฟังมาเลยล่ะเนี่ย
เหรอครับ
มนุษย์เรายังมีเรื่องใกล้ตัวที่จะต้องกลัวไม่พออีกเหรอ ทำไมไม่เอาเวลาไปกลัวว่า
เอ้ย
จะโดนปล้นจี้ฆ่าฟัน หรือว่ากลัวจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคร้ายกันบ้าง กลับจะไปชอบกลัวแต่เรื่องไกลตัวอย่างเช่นเรื่องผีนี่เป็นต้น
ครับแต่ถึงจะรู้ว่าโรงเรียนนี้ไม่มีผี คืนนี้ผมก็ไม่อยากไปอยู่ดี
แต่ก็นั่นแหละนะความกลัวเนี่ยมันก็ห้ามยากซะด้วยสิ
แต่ว่าถ้าผมไม่ไปก็ต้องโดนล้อว่าเป็นคนปอดแหกไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยครับ
การพิสูจน์ตัวเองเนี่ย มันก็สำคัญซะด้วยสินอน
ทำอะไรอะครับหลวงพ่อ
งั้น เอาอย่างนี้ นี่เจ้าออสมานี่สิ
เฮ้ย
เรียกทำไมครับหลวงพ่อ
เอาอย่างนี้นะคืนเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นน่ะผีห้องสมุดก็คือ
ใช่แล้ว
เออ
เจ้าผีร้ายไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะไป
โอ้ยร้อนร้อนเออทั้งร้อนทั้งง่วงเลยโอ้ยช่วยด้วยกลัวแล้วโอ้ยกลัวกลัวง่วงด้วยกลัว
นี่แน่ นี่ เจอนี่ โอ้นอนจริงๆเลยอะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละตุ้มตาม
โอ้โห หลวงพ่อนี่ฉลาดจริงๆเลยเนาะ
เอานี่
เอ้ยฟันล้ำหน้าเลยนะ
ตกลงจะเล่นบอลงั้นเปล่าเนี่ยฮะ
เฮ้ย
นี่หนอนเขาอยากจะทำอะไรอ่ะมันก็เป็นเรื่องของเขานะเข้าใจไหม
จ๋อย เข้าใจครับพี่
เหยินจ๋อย ไปเล่นบอลกันเถอะพวกเรา
เจ้าตะเภาไม่อยากเป็นกองหรอก
อย่าบนอย่าบน
หลวงพ่อว่าพวกเราเน่ะ คงกลัวผีกันทุกคนเลยใช่ไหมล่ะ หลวงพ่อว่าผีน่ะคือสิ่งที่มองไม่เห็นหรอกเป็นเรื่องไกลตัว เราน่าจะเอาเวลามาคิดกลัวอย่างอื่นที่ใกล้ตัวกันดีกว่าเนาะ เช่นกลัวสอบตก ก็เริ่มดูหนังสือกันตั้งแต่เนิ่นๆกลัวอดตาย ก็เร่งขยันทำมาหากิน หรือว่ากลัวบาปก็รีบทำแต่ความดียังไงล่ะเนาะจำเอาไว้